ค่ะมาพบกับช่อง Dberich สองห้าหกสาม กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีห้อง lotto vip ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ เดือน เก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รอบที่จะมาแนะนำก็คือรอบที่ สาม จนถึงรอบที่ สิบ นะคะ ห้อง lotto vip สูตรที่จะแนะนำคือสูตรที่ สาม นะคะ แถวนี้เป็นรอบของยี่กีนะคะ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบ รอบละห่างกัน สิบห้า นาที สาม ตัวนี้เป็น สาม ตัวบน สอง ตัวนี้เป็น สอง ตัวล่าง แล้วก็แถวนี้เป็นแถวที่แอดทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้หลักไหนบวกกันอย่างเช่น สูตรที่ สาม จะใช้ สาม ตัวบนหลักร้อยบวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยนะคะ รอบที่ สอง ออก เก้า หก หนึ่ง สอง เก้า นะคะ สาม ตัวบนหลักร้อยก็คือ เก้า บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ เก้า เก้า บวก เก้า เท่ากับ สิบแปด นับเอาแค่หลักหน่วยนะคะ ก็คือ แปด นับเพิ่มให้ได้ ห้าจำนวน แปด แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เอา ห้าจำนวนนี้ไปลงทุนแต่ว่าช่วงแรกเราเช็คสูตรก่อนนะคะ ว่าสูตรกำลังสูตรของเรามันกำลังเดินกำลังเข้าอยู่ไหมรอบที่ สาม ออก แปด สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไหมหนึ่ง เข้าไหมคะ เข้า สี่ เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้าทำสีแดงไว้นะคะ เพื่อที่จะดูทิศทางการวิ่งของเลขนะคะ รอบที่สี่นะคะ เอารอบที่สามมาคำนวณ สามตัวบนหลักร้อยก็คือ แปด บวก สอง ตัวล่างหลักหน่วยก็คือ สอง แปด บวก สอง เท่ากับ สิบ เอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์นะเพิ่มเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่สี่ออก เก้า สี่ สอง หก สอง สี่ เข้านะคะ สอง เข้าไหมคะ เข้า หก เข้าไหมคะ ไม่เข้า สอง เข้าไหมคะ เข้า เราจะดูที่ทางการวิ่งของเลขก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวขอทำสีแดงๆเข้มๆไว้นะคะ จะได้เห็นชัดเจน นะคะ ต่อไปเดี๋ยวนะ ยังไม่เข้มพอ ต่อไปรอบที่ รอบที่ห้านะคะ เอารอบที่สี่มาคำนวณ เก้าบวกสอง เท่ากับ สิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือ หนึ่งนะเพิ่มเป็น สอง สาม สี่ ห้า รอบที่ห้าออก หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ไม่เข้า ห้า เข้า เจ็ด ไม่เข้า เก้า ไม่เข้า อ่า หลุดแล้ว แปลว่าเข้าที่ สอง ตัวบนรูดหลังนะคะ เราก็ลงทุนที่ สอง ตัวบนรูดหลังเลย รอบที่หก เอารอบที่ห้ามาคำนวณ หนึ่งบวกเก้า หรือ เก้าบวกหนึ่ง เท่ากับ สิบ ถ้าเอาแค่หลักหน่วยก็คือ ศูนย์นะ เพิ่มเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบที่หกออก สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เข้านะคะ ต่อไปรอบที่เจ็ด เอารอบที่หกมาคำนวณ เจ็ดบวกสี่ เท่ากับ สิบเอ็ด เอาแค่หลักหน่วยก็คือ หนึ่งนะ เพิ่มเป็น สอง สาม สี่ ห้า รอบที่เจ็ดออก สอง หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ เข้า ต่อไปรอบที่แปด เอารอบที่เจ็ดมาคำนวณ สามบวกสอง เท่ากับ ห้า นับเพิ่มเป็น หก เจ็ด แปด เก้า รอบที่แปดออก สี่ สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด เข้านะคะ รอบที่เก้า เอารอบที่แปดมาคำนวณนะคะ สี่บวกหนึ่ง หรือ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับ ห้า นับเพิ่มเป็น หก เจ็ด แปด เก้า รอบที่เก้าออก ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด เข้านะคะ ต่อไปรอบที่สิบเอารอบที่เก้ามาคำนวณศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านับเพิ่มเป็นหก เจ็ด แปด เก้า รอบที่สิบออกสาม หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ แปดเข้านะคะทีนี้รอบที่สิบเอ็ดจะหลุดนะคะครับ แอดเคย รอบที่สิบเอ็ดจะหลุดทีนี้ซึ่งมันมันเข้าติดต่อกันแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดรอบนะคะแปดรอบจะหลุดนะคะเข้าแปดรอบรอบที่เก้าหลุด ก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Dberich สองห้าหกสาม ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆสูตรใหม่ๆในแต่ละวันใครสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะก็สามารถแอดไลน์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะและใครสนใจสูตรนะคะสามารถลงทุนได้เองโดยไม่ต้องรอแอดก็คืออขอเมลนะคะขอเมลทิ้งเมลไว้ใต้คลิปเดี๋ยวแอดจะส่งสูตรให้จะได้ลงทุนได้ทันท่วงทีโดยไม่ต้องรอแอดนะคะการลงทุนมีความ